สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูคอหมูย่างค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีในการทำคอหมูย่าง แล้วก็น้ำจิ้มคอหมูย่างเป็นน้ำจิ้มมะขามนะคะ ก็คือคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วนั่นเอง แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือ3เกลอค่ะ ก็มีรากผักชี มีกระเทียม แล้วก็มีพริกไทย เราจะนำไปตำค่ะ เมื่อตำละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ และต่อไปค่ะก็คือคอหมูย่างค่ะ เราก็จะเอามีดปลายแหลมๆนะคะ ทิ่มตรงคอหมูย่าง เนื้อคอหมูย่าง จะได้เป็นรูๆค่ะ เวลาเราหมักเนี่ย สิ่งที่เราหมักนะคะ เครื่องหมักต่างๆ ก็จะแทรกซึมไปในเนื้อคอหมูย่างค่ะ และที่เราซื้อมานะคะ เราก็กลับด้านนะคะ ก็ใช้มีดนะคะ ทิ่มๆแทงๆนะคะ ให้ครบทุกชิ้นค่ะ บางคนก็จะใช้เป็นส้อมนะคะ วันนี้แอดมินใช้เป็นมีดปลายแหลมค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็มาเริ่มหมักคอหมูย่างกันค่ะ อย่างแรกที่ใส่ลงไปก็คือซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไป ซอสปรุงรสนะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว จากนั้นก็ใส่3เกลอลงไป แล้วก็ใช้มือเรานี่แหละค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ถุงมือก่อนที่จะนำมือไปคลุกเคล้าก็ให้ล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ วันนี้เดี๋ยวพอเราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อย เราจะหมักคอหมูของเราใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ 6 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ หรือไม่ก็หมักไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ หมักไว้ประมาณหัวค่ำนะคะ เช้ามาค่อยมาทำรับประทานค่ะ นี่ก็คือเทคนิคและเคล็ดลับเลยนะคะ ที่เราจะนำไปหมักไว้ 6 ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนค่ะ จะทำให้คอหมูย่างนะคะ มีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ เราจะนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ไว้ 1 คืนค่ะ หรือว่า 6 ชั่วโมงค่ะ ถ้าไม่มีฝาหม้อปิดนะคะ ก็ใช้เป็นพลาสติกแรปนะคะ แรปไว้ แล้วก็ครบแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือครบแล้วนะคะ 1 คืน แอดมินหมักไว้ 1 คืนค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นน้ำมันพืชลงไปค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าให้น้ำมันพืชนะคะ เข้ากันไปกับส่วนผสมทุกอย่างที่หมักไว้กับคอหมูย่างค่ะ และคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยเราจะยังไม่ย่างค่ะ ให้เราหันมาทำเป็นน้ำจิ้มก่อนค่ะ วัตถุดิบของน้ำจิ้มอย่างแรกเลยก็คือผักชีไทยแล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงที่หั่นซอยมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บนั่นเอง จากนั้นก็ใช้เป็นน้ำมะนาวด้วยค่ะ น้ำมะนาวยังไม่พอนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ ก็คั้นไว้แล้วก็ใส่ถ้วยรอไว้เลยค่ะ ต่อไปก็คือข้าวคั่ว จะซื้อก็ได้หรือว่าจะทำเองก็ได้ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใช้เป็นน้ำปลาแท้ก็ได้ แล้วก็พริกป่นค่ะ แล้วนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะทำน้ำจิ้มค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็ใส่น้ำมะขามลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ทั้ง3อย่างนี้เราจะไปตั้งที่แก๊สนะคะ ตั้งที่แก๊สให้เขาละลายก่อนค่ะ ไฟที่ใช้ก็จะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ตรงนี้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทั้ง3อย่างจะเข้ากันแล้วก็ละลายค่ะ เอาแค่พอละลายก็พอนะคะ ไม่ต้องงวดแล้วค่ะ ตรงนี้ละลายเรียบร้อยเราก็ปิดแก๊สแล้วก็รอให้น้ำจิ้มของเราเย็นนะคะ ส่วนผสมอื่นๆเราจะยังไม่ใส่ค่ะ ก่อนที่จะรอให้ตรงนี้เย็นก่อนนะคะ เราก็จะหันมาย่างคอหมูกันค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะนำมาย่างคอหมูก็คือกระทะเทฟลอนนั่นเองค่ะ ง่ายๆสะดวกมากๆ ทุกบ้านนะคะต้องมีค่ะ ติดไฟติดแก๊สเลยค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำคอหมูย่างลงไปย่างได้เลยค่ะ ในการย่างกับกระทะเทฟลอนนะคะ สามารถที่จะกลับไปกลับมาได้ค่ะ แล้วก็เช็คดูค่ะว่าสุกแล้วหรือยัง ก็สามารถที่จะยกขึ้นมาแล้วก็ลองนำมาหั่นดูได้นะคะ ว่าข้างในสุกแล้วหรือยัง ถ้าไม่มีเนื้อแดงๆหรือชมพูก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ แอดมินก็ลองแล้วนะคะ ก็คือไฟที่ใช้จริงๆจะอ่อนเลยก็ได้ หรือว่าอ่อนค่อนไปทางกลางก็ได้ค่ะ กลางไม่ได้นะคะ แรงไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวข้างนอกจะไหม้ เดี๋ยวข้างในจะไม่สุกนะคะ ตรงนี้ก็ค่อยๆใจเย็นๆ ย่างกับกระทะเทฟลอนไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็จะสะดวกสบายมากกับคนที่อยู่คอนโดอยู่หอนะคะ สามารถที่จะทำคอหมูย่างทานเองได้เลยค่ะ แบบสะดวกสบายด้วยค่ะ แอดมินก็จะย่างให้เพื่อนๆดูอยู่ที่1ชิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะย่างทั้งหมดเลยที่แอดมินได้หมักไว้ค่ะ และตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจิ้มนะคะที่แอดมินทำไว้เริ่มเย็นแล้วมาผสมส่วนผสมต่างๆของน้ำจิ้มกันค่ะเราก็ใส่หอมแดงลงไปใส่พริกป่นลงไป แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะมะนาวก็บีบสดๆลงไปเลยหรือว่าจะบีบไว้ก่อนแล้วค่อยตวงก็ได้นะคะเดี๋ยวอัตราส่วนทุกอย่างแอดมินจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนใครจะใส่เป็นผงชูหรือผงชูรสก็ได้นะคะถ้าใครที่ชอบความนัวๆค่ะจากนั้นก็คนคลุกเคล้าค่ะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะจริงๆแล้วใครจะชิมไปปรุงไปก็ได้นะคะ แล้วอย่างสุดท้ายค่ะใส่ผักชีไทยแล้วก็ผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งลงไปแล้วก็คนค่ะเทคนิคในการทำน้ำจิ้มนะคะอย่าใส่ตอนที่น้ำร้อนนะคะน้ำที่เราต้มตอนแรกมันจะทำให้ทุกอย่างสุกและน้ำจิ้มของเราก็จะไม่อร่อยได้นะคะจะไม่มีความสดใหม่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นคอหมูย่างที่เราได้ ย่างกับกระทะเทฟลอนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาหั่นกันค่ะ เวลาหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หาภาชนะนะคะจะเสิร์ฟใส่จานให้เรียบร้อยค่ะพร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำคอหมูย่างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้แอดมินต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ